สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ บทที่หนึ่ง จำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน อี พี ที่ห้าแล้วนะคะ เรื่องการเปรียบเทียบจำนวน ครูผู้สอนคือ ครู Pawariza อ่อนขำค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Pawariza Channel ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถเปรียบเทียบจำนวนได้ สอง นักเรียนมีความมุ่งมั่นพยายามทำงานหรือชิ้นงานที่ได้รับมอบหมายได้ การเปรียบเทียบจำนวนหมายถึง การนำจำนวนตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปมาเปรียบเทียบกัน เพื่อให้รู้ว่าจำนวนไหนมีค่าเท่ากัน มากกว่าหรือน้อยกว่าค่ะ โดยในการเปรียบเทียบจำนวนนั้น เราจะเจอเครื่องหมายหลักๆอยู่สามเครื่องหมายด้วยกันนะคะ นั่นคือเครื่องหมายเท่ากับค่ะ เครื่องหมายมากกว่า แล้วก็เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ เครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายมากกว่าคือเครื่องหมายที่ใส่กั้นจำนวนสองจำนวน โดยฝั่งซ้าย จะมากกว่าฝั่งขวาค่ะ ต่อมาเป็นเครื่องหมาย น้อยกว่า เครื่องหมายน้อยกว่า คือเครื่องหมายที่ใส่กั้นระหว่างจำนวนสองจำนวน ที่ฝั่งซ้าย น้อยกว่าฝั่งขวาค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก กับ แปดพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ระหว่างสองจำนวนนี้จะต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เครื่องหมายมากกว่า ตัวอย่างที่สอง สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กับ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ระหว่างสองจำนวนนี้ จะต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เครื่องหมายเท่ากับค่ะ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัด หน้าที่สิบ มีเก้าข้อเองค่ะ ให้เขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าแค่นั้นเอง หน้าที่สิบเอ็ด ห้าข้อค่ะ อธิบายการบ้านอย่างละเอียดนะคะ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อที่หนึ่งใหญ่บอกว่าให้ระบายสีแผ่นป้ายที่มีจำนวนน้อยกว่า อ่านได้ไหมคะ คือจำนวนเท่าไหร่ ลองอ่านดู ถูกต้องค่ะ หกสิบเจ็ดล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้า ก็ให้นักเรียนระบายสีแผ่นป้ายที่มีค่าน้อยกว่าจำนวนที่กำหนดให้ ดังตัวอย่างคุณครูระบายสีแดงลงไปในจำนวน เก้าล้าน เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบหก เพราะว่าน้อยกว่าจำนวนที่กำหนดให้ใช่ไหมคะ ก็ระบายลงไปเลย ส่วนข้อไหนที่มากกว่า ก็ไม่ต้องระบายค่ะ ต่อมาข้อที่สอง เขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ ในลงในช่องสี่เหลี่ยมสีส้มนี้นะคะ อย่างข้อที่หนึ่ง หกแสนสองหมื่นสามร้อยเก้าสิบเอ็ด กับ หกแสนหกหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเก้า จะสังเกตว่าจำนวนด้านขวามือจะมีค่าทำไมคะ มากกว่า ก็ใส่เครื่องหมายตามนี้ค่ะ ต่อมาในหน้าที่สิบเอ็ด หัวข้อสามใหญ่บอกว่าตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลที่กำหนดให้ พื้นที่ป่าไม้ในแต่ละภาคของประเทศไทยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดังนี้นะคะ แบ่งเป็นภาค ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ โดยมีหน่วยเป็นไร่ ข้อที่หนึ่งถามว่าภาคใดมีพื้นที่ป่าไม้น้อยที่สุด นักเรียนก็ดูเลยตัวเลขข้อไหนนะคะ จำนวนในข้อไหนมีค่าน้อยที่สุด คำตอบคือ ภาคตะวันออกค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากชมคลิปวิดีโอจบแล้ว ในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนขอให้นักเรียนทุกคนทำแบบฝึกหัดตามที่แจ้งไปด้วยนะคะ อย่าลืมว่าสี่ทับหนึ่งมีปัญหาสงสัยใดๆถามครู Pawariza สี่ทับสองถามคุณครูมารี สี่ทับสามถามกับคุณครูธัญนันท์ส่วนใครที่ต้องการแบบฝึกหัดฝึกฝนเพิ่มเติม สามารถติดต่อคุณครู Pawariza ได้เพื่อขอแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ ตามความสมัครใจค่ะ โอเค วันนี้ทุกคนก็ได้รับความรู้ไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า บ๊ายบายค่ะ